มาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพฤหัสที่ เจ็ด เดือนธันวาคม สองห้าหกหก นะครับ ซึ่งตรงกับวันแรม สิบ ค่ำเดือน สิบสอง ปีเถาะนะครับ วันนี้สีที่ใช้เสริมโชคลาภนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ สีที่โดดเด่นทางด้านการอุปถัมภ์จะมีสีเขียวและสีฟ้านะครับ ส่วนสีที่ห้ามใช้จะเป็นสีม่วงนะครับ เลขนำโชคในวันนี้นะครับ ก็คือเลข ห้า เลข หนึ่ง เลข สี่ เลข หก เลข สอง และเลข เก้า นะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์คนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ กดไลค์ กดหัวใจ แชร์คลิปนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญและเพื่อเป็นธรรมทานนะครับ คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์เพื่อเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะครับ ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดี ให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผม ดูดวงส่วนตัวมีค่าเปิดดวงชะตา อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้ามาโอนเงินจองคิวไว้ก่อนได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆ คุณสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผม อ่ะ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิดนะครับ อ่ะ ใครที่ชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จมีโชคดีการงานการเงิน เจริญรุ่งเรืองโชคลาภมั่นคงนะครับ อ่ะ แต่ถ้าเกิดใครที่เพิ่งมานะครับนะเพิ่งชมคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกนะครับ อย่าลืมกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ไว้ในทุกแพลตฟอร์มนะครับ ยกเว้นนะครับ ช่องปลอมเท่านั้นไม่ต้องไปกดติดตามมันนะฮะอ่านะ โอเคนะครับ อาจารย์จะเริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับผม โอเคนะครับ วันนี้นะครับกิจการของคุณนะได้ไพ่ The Hermit นะเป็นไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพระฤาษีคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะทำอะไร นะครับ การจะเริ่มต้นอะไรให้สวดมนต์ไหว้พระซะก่อนงานถึงจะดีขึ้นนะครับ การเงินจะมีโชคลาภจากครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนะการค้าการขายถือว่าดีมีการเดินทางไกลนะครับ สุขภาพนะวันนี้แข็งแรงนะครับให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคของการเดินด้วยนะครับ ความรักคนโสดนะครับ วันนี้คุณยังสันโดษยังชอบอยู่คนเดียวอยู่นะครับ คนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักของคุณนั้น เกิดจากคุณนั้นไม่ค่อยคุยกันสักเท่าไหร่นะ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้บูชาองค์พระปู่ฤาษีนะครับ หรือนะฮะนั่งสมาธิสวดมนต์ถวายเทียนถวายหลอดไฟจะดีขึ้นครับผม ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ โอ้โห ได้ไพ่นะครับ King of Cup นะ วันนี้กิจการงานของคุณนั้นมีคนเข้ามาอุปถัมภ์และช่วยเหลืองานจะดีนะครับ จะทำอะไรก็มักจะมีแต่คนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะครับ และดีมากๆด้วยนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้จะมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคู่ธุรกิจดีมากนะครับ สุขภาพนะฮะวันนี้แข็งแรงการเจ็บป่วยก็ดีขึ้นนะครับไม่มีปัญหาความรักคนโสดจะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับเข้ามาช่วยกันอุปถัมภ์ดวงชะตาได้เป็นอย่างดี คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักมักจะเป็นปึกแผ่นหรือมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้นะครับองค์พระพิฆเนศปางประทานพรหรือว่าองค์พระนารายณ์นะครับเพื่อเสริมชีวิตให้ดีขึ้นนะครับนะ ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ นี่ดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ก็ดูนะครับมีเกณฑ์ปรับตัวดีขึ้นได้ไพ่นะครับหกดาบปักลงน้ำนะการงานของคุณนั้นที่เจออุปสรรคก็มักจะเคลียร์ได้และ พาทีมงานประสบความสำเร็จการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ต้องลงมือนะ ลงมือแล้วจะดีนะครับแต่ว่าก่อนจะเริ่มต้นอะไรให้ไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาซะก่อนนะครับจะได้มีโชคมีลาภ สุขภาพนะครับช่วงนี้นะการเจ็บป่วยก็ดีขึ้นนะครับนั้นต้องออกกำลังกายและบำรุงร่างกายกันด้วยนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้ปัญหาที่เจออยู่นะครับก็ค่อยๆเคลียร์กันไปนะครับความรักมีโอกาสได้คบกันนะ คนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาของคุณนั้นเคลียร์กันได้นะครับนะต้องพูดคุยกันนะความรักครอบครัวถึงได้เป็นปึกแผ่นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไปปล่อยปลาสักเก้าตัวนะแล้วก็ขอพรจากองค์พระพิฆเนศปางขี่หนูหรือปางประทานพรก็ได้นะครับจะได้ประสบความสำเร็จครับผม ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนนะครับ นี่ต้องระมัดระวังนะครับได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะฮะนะวันนี้คุณเป็นคนที่มีความสนุกสนานร่าเริงกิจการงานต่างๆจึงประสบความสำเร็จสิ่งที่ต้องระวังอย่างเดียวคืออย่าเล่นไปซะหมดก็แล้วกันนะครับการเงินก็เช่นกันมักจะมีโชคมีลาภจากสิ่งที่คุณทำหรือว่างานใหม่ๆที่ได้มานะครับสุขภาพนะครับช่วงนี้ก็แข็งแรงการเจ็บป่วยก็ดีขึ้นนะครับไม่มีปัญหา ความรักคนโสดนะฮะความรักเป็นสีชมพูเพิ่งเริ่มต้นได้ดีนะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักของคุณนั้นจะได้รับรางวัลหรือของขวัญพิเศษหรือมักจะได้อะไรดีๆจากแฟนหรือคนรักของคุณครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้องค์พิฆเนศปางประทานพรนะครับ และพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับผมจะได้ พ้นเคราะห์มีโชคลาภเร็วๆนะครับ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ได้ไพ่หกเหรียญนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะต้องบอกว่าต้องวางแผนในการใช้จ่ายในเรื่องของงานจะซื้ออะไรนะครับ งานถึงจะประสบความสำเร็จมันต้องวางแผนเนาะการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้อยากจะซื้ออะไรจะจ่ายอะไรต้องคอยคำนวณให้ดีๆนะครับเพราะวันนี้รายจ่ายเยอะมากโชคลาภยังไม่มา สุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังอาการเจ็บป่วยเนื่องจากคุณนั้นทำงานหนักเกินไป ความรักคนโสดนะครับวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยเนาะเพราะว่า ความรักยังไม่สมหวังนะครับบางทีเราก็ทุ่มเทให้เขามากเกินไป คนที่มีคู่นะครับนะวันนี้ความรักมักจะขี้งอนกันจุกจิกกันนะแต่ว่าเชื่อว่าไม่มีอะไรวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พ่อปู่ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับจะได้ ประสบความสำเร็จและอย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิด้วยนะครับท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ โอ้โห ได้ไพ่ The Hermit มาอีกแล้วนะฮะ วันนี้ความสำเร็จนะฮะ งานของคุณนั้นจะไปได้ดีเลยนะครับนะแต่ต้องเชื่อมั่นในจิตใต้สำนึกของคุณให้ดีๆนะครับนะการเงินก็เช่นกันนะครับ วันนี้กำลังมาเลยโชคลาภกำลังมีให้สวดมนต์หน่อยนะครับนะแล้วก็ทำความสะอาดหิ้งพระหน่อย สุขภาพนะครับให้ระวังอาการปวดหลังนะครับ ระวังอาการ ปวดเมื่อยอะไรประมาณนี้จากการทำงานหนัก ความรักคนโสดนะครับ คุณมักจะอชอบอยู่คนเดียว ชอบอยู่สันโดษนะครับ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ปัญหาก็คือไม่ค่อยได้คุยกันนะครับนะ คิดคนเดียวนะ ก็เลยเครียดนะ วันนี้ขอพรขอโชคลาภ อย่าลืมไหว้พระปู่ฤาษีนารอด พระปู่ฤาษีนารายณ์นะครับ หรือว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ จะได้สมหวังนะครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่นะครับ หกเหรียญเช่นเดียวกันวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับอาจจะต้องได้งานที่ดีเข้ามานะครับ เพียงแต่ว่าตัวคุณเองอาจจะมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางหรือว่านะครับซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่กับเรื่องของงานนะครับ การเงินก็เช่นกันนะครับ วันนี้นะโชคลาภยังไม่มีนะครับอ่าเพราะว่าจ่ายเงินเยอะเลยวันนี้นะครับ สุขภาพนะวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยครับ ให้ทำบุญโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์เรื่องสุขภาพตัวคุณเองนะครับ ความรักคนโสดครับ ช่วงนี้นะคุณต้องทุ่มเทนะฮะต้องพูดคุยกันบ่อยนิดนึงครับ ความรักจะดี คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ปัญหาความรักของคุณเกิดจากการที่คุณงอนกันไปงอนกันมาไม่ค่อยเข้าใจกันเนาะนะครับวันนี้ต้องคุยกัน วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา และอย่าลืมนะครับทำบุญด้วยเนาะนะครับ จะได้เสริมโชคเสริมลาภได้นะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่ช่วยแชร์กันเป็นสะพานบุญนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ ใครชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จและร่ำรวยโชคดีนะครับ